เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกู้คืนรูปภาพที่เราลบออกจากแอป แกลเลอรี่ หรือว่าแอปรูปภาพของเราไปแล้วนะคะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะทราบแล้ว แต่บางท่านก็ยังไม่ทราบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในแอปของเรานะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวแอปตัวหนึ่งในระบบของปุ้ยก็คือรูปภาพ แต่ของเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นแอปแกลเลอรี่ก็ได้เนาะ อย่างเช่นพวก Samsung อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เราคลิกไปที่รูปภาพนะคะ อ่า เราจะเห็นชุดรูปภาพที่เขาจัดเรียงให้เราใช่ไหมคะ เป็นตั้งแต่ภาพหน้าจออะไรพวกนี้ค่ะ ดาวน์โหลด ไลน์ ไลน์คาเมล่าต่างๆเนี่ยค่ะ ที่เราเก็บไว้ในชุดข้อมูลใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลบรูปภาพ ปุ้ยเลือกอัลบั้มอันนี้นะคะ ดาวน์โหลด เราก็มาเลือกลบรูปภาพกันเนาะ อ่ะ สมมติปุ้ยลบไปแปดรูป แล้วก็กดที่ถังขยะลบ คือลักษณะคำสั่งพวกนี้ค่ะ เขาจะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไป apply ใช้ดูนะคะ แล้วก็กดลบ อาจจะเห็นว่ารูปเราลบไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว back ออกไปนะคะ ตรงอัลบั้มพวกนี้ค่ะ ของเพื่อนบางคนก็จะเป็นไฟล์ขยะ ไฟล์ถังขยะอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนของปุ้ยก็จะเป็นที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆลองหาดูกันนะคะ อ่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่ะ เราจะเห็นใช่ไหมคะ รูปที่เราลบไปเมื่อกี้แปดรูป เขาก็จะมาอยู่ที่ไฟล์ขยะหรือว่าไฟล์ที่ลบออกแล้วค่ะ คือไฟล์ทั้งหมดที่เราลบอะค่ะ แล้วก็มาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ค่ะ โฟลเดอร์ที่ไฟล์ที่ลบไปเมื่อเร็วๆนี้ หรือว่าไฟล์ถังขยะนะคะ เขาจะอยู่ได้แค่สามสิบวันนะคะ คือเขาจะนับถอยหลังแต่ละรูปอะค่ะ ถ้าครบสามสิบวันปุ๊บ เขาจะลบไฟล์อันนี้ออกอัตโนมัตินะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจำนวนวันนี่ค่ะ เขาจะบอกว่าสามสิบวัน ยี่สิบเก้าวัน อันนี้คือเหลืออีกยี่สิบเก้าวัน ยี่สิบเจ็ดวัน หรือว่าเก้าวันค่ะ ไฟล์พวกนี้ก็จะถูกลบอัตโนมัตินะคะ อ่าเลื่อนขึ้นไปนะคะ ก็สำหรับวิธีการกู้คืนรูปภาพก็ให้เรามาคลิกแก้ไขก่อนนะคะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพพวกนี้ค่ะ คำสั่งจะคล้ายๆกันนะคะ เพื่อนๆลองดู ติ๊กรูปภาพที่เราต้องการให้มันคืนค่านะคะ อ่า แล้วเราก็มาหาเมนูตรงนี้ คืนค่าหรือว่าเรียกคืนอะไรพวกนี้ค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ อ่า ปุ้ยเรียกคืนค่า กู้คืนแปดรูป อ่ะ back ออกไปนะคะ มาดูที่ดาวน์โหลดนะคะ อ่ะเราจะเห็นใช่ไหมคะ รูปภาพกลับคืนมาแล้ว เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่เผลอลบรูปแล้วก็ไม่รู้ว่ารูปที่เราลบอะค่ะไปอยู่ตรงไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ